สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเอาเสียงเพลงจาก TikTok นะครับไปเป็นริงโทนในมือถือของเรานะครับทำยังไงไปดูกันนะครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับเมื่อเพื่อนๆได้เพลงที่เราต้องการนะครับเราก็มาแตะที่ปุ่มแชร์นะฮะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการคัดลอกลิงก์นะครับต้นสัญลักษณ์รูปโซ่แบบนี้นะคัดลอกลิงก์ขึ้นมานะครับหรือเพื่อนๆไปเปิดเจอคลิปไหนและชอบเพลงนั้นนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มแชร์ได้เหมือนกันเนาะสมมติไปเปิดไปเจอคลิปที่เราชอบเนี่ยแล้วมันจะมีปุ่มแชร์นะครับเราต้องการเสียงเพลงเนาะไม่ต้องการวิดีโอกดที่ปุ่มแชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์เหมือนกันเลยนั่นเองนะเสร็จแล้วในขั้นตอนถัดมาให้เราไปที่ Google นะครับเพื่อนๆไปที่ Google เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ TikTok MP3 Downloader นะครับ เป็นตัวนี้ก็ได้หรือว่าตัวไหนก็ได้นะครับมีคุณสมบัติแล้วก็สามารถทำงานได้ใกล้เคียงกันเนาะเราก็แตะไปที่เว็บไซต์เว็บนี้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้มันจะมีคำว่า เข้าสู่ลิงก์ TikTok ที่นี่นะครับให้เรากด paste กดวางนะปุ่มวางตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็กดอนุญาตได้เลยนะครับ พอกดอนุญาตเสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่มคำว่าดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้นะแตะตรงนี้เข้าไป แล้วรอแป๊บหนึ่งนะโอเคมันเด้งขึ้นมาแล้วมันเห็นไหม เพลงที่เราจะดาวน์โหลดนะครับมันจะมีชื่อเพลงขึ้นมานะครับอย่างผมจะดาวน์โหลด Take Me to Your Heart 2022 เนาะมันขึ้นมาแล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด MP3 อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆก็ทำการแตะดาวน์โหลด MP3 กันได้เลย ดาวน์โหลดแป๊บเดียวปึ๊บเพราะไฟล์มันเล็กนิดเดียวโอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เพื่อนๆไปที่ไฟล์นะไปดูเห็นไหมว่าเรามีไฟล์ที่ดาวน์โหลดหรือยัง แตะที่ปุ่มดาวน์โหลดนะ มันก็จะมีขึ้นมาเห็นไหมเพื่อนๆว่าเราดาวน์โหลดเพลงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไฟล์ก็ไปอยู่ในเครื่องแล้วนะเพลง MP3 มันอยู่ในเครื่องแล้วละทีนี้เราจะไปทำเป็นริงโทนโดยการไปที่ตั้งค่ามือถือของเรานะ ไปแตะไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็เลือกที่การแจ้งเตือนนะเสียงและการแจ้งเตือนเสร็จแล้วก็มาเลือกที่เสียงเรียกเข้านะ แตะที่เสียงเรียกเข้าปุ๊บ ทีนี้เราก็มาเลือกเสียงเรียกเข้าของเราเนาะจะเลือกซิม1ซิม2ก็ได้แล้วแต่ทีนี้มันจะมีปุ่มบวกอยู่ถ้าก็แตะที่ปุ่มบวกนะ เสร็จแล้วเราก็ไปค้นหาเพลงที่เราดาวน์โหลดมานะเลื่อนสไลด์ไปเรื่อยๆจำชื่อไฟล์ให้ได้แล้วกันเนาะอยู่ตรงนี้ เราก็ได้ไฟล์เพลงมาเรียบร้อยนะแล้วกดปุ่มคำว่าเรียบร้อยนะแต่ที่ปุ่มเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าที่เราดาวน์โหลดมาจาก TikTok ได้แล้วนะเพื่อนๆนะลองไปทำตามกันดูนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ